สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาแพ็คพัสดุกันนะคะ เตรียมจะส่งพรุ่งนี้นะคะ ก็จะเป็นของน้องคนนี้เนาะ นี่นะคะ ชื่อนี้เลยเนาะ นี่นะคะ โอเค น้องก็จะสั่งเป็นสกุชชี่ไปนะคะจำนวน5ชิ้นเนาะอันนี้น้องเลือกของน้องเองนะคะ ก็จะเป็นเป็ด3ชิ้นเป็นหมา2ชิ้นนะคะ เป็ด3ชิ้นหมา2ชิ้นโอเคจะส่งไปลงทะเบียนนะคะโอเคเราก็จะมาติดสกอตเทปกันเลยนะคะ โอเคของน้องคนนี้ก็แพ็คเสร็จแล้วนะคะโอเคต่อมาก็จะเป็นของพี่คนนี้นะคะนี่อันนี้ก็น้องก็เขียนตามที่พี่เขาทำมานะคะก็นี่เนาะ นี่นะคะโอเคก็จัดส่งเป็น EMS นะคะพี่ก็สั่งเป็นสติกเกอร์เนาะก็ใส่ลงไปเลยนะคะแล้วเราก็จะ ติดสกอตเทปกันเลยนะคะขอไปติดสกอตเทปเลยแล้วกันเนาะโอเคของพี่คนนี้ก็แพ็คเสร็จแล้วนะคะต่อมาก็จะเป็นของลูกค้าที่มาออมทองกับทางร้านนะคะโอเคนี่นะคะก็จะชื่อนี้เลยนะคะ โอเคนี่นะคะ
เอาแพ็คของแล้วเลยว้าว
โอเคตามนี้เนาะ
นึกว่ากำลังโม้อยู่
ก็นี่นะคะเราก็จะแบบ
แพ็คของเสร็จมันต้องไอ้นี่สิ
นี่นะคะ นี่ใบเสร็จเนาะ ไอใบไอเนี่ยเขาเรียกใบประกันทองแล้วก็นี่ทองนะคะโอเคจัดส่งเป็นแฟลชนะคะคนนี้เนาะเพราะว่าน้องเขาขอส่งแฟลชนะคะเราก็จัดให้เนาะโอเคเราก็ขอแบบอันนี้นิดนึงแล้วกันเนาะ โอเคเราขอใส่ไปในซองนี้อีกทองนะ เพื่อความที่แบบโอเคนะนี่ โอเค ใส่ลงไปนะคะแล้วเราก็ไปติดสกอตเทปกันเลยนะคะโอเคเราก็จะติดตรงนี้ให้เห็นเลยเนาะเดี๋ยวจะหาแบบแม่ค้าออกหรือเปล่าไม่ได้ออกนะจ๊ะ โอเค นี่นะคะเราก็จะติดสกอตเทปกันเลยเนาะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นอันที่แบบ คลิปมันก็คงไม่ยาวเท่าไหร่หรอกอะ อันนี้คือไปส่งแฟลชพรุ่งนี้นะคะ โอเค
ผ่อนหมดแล้วแพ็คแล้วอ่ะ รอคอยเธอมาแสนนาน
นี่นะคะทุกคนเราก็แพ็คเสร็จแล้วนะคะจะส่งพรุ่งนี้เนาะ